สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพับอีแรกนะครับ เย้เย้ ฮ่า วันนี้ผมจะมา โหลดกีตาร์
He was waiting for nothing and so nothing came.
เฮ้ยโย่ไอพวกเด็กดื้อ พวกมึงมาดูคลิปนี้ แปลว่าพวกมึงจะต้องกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับโยโย่
โอ้ยกลับมาแล้ว เมื่อกี้เสียงแปลกไปหน่อย
While the world keep running, keep running, keep on turning around.
ไม่ต้อง คิดมาก โอ้เกมนั้นเยอะตั้งแยะ
Running
Stick War Legacy
beyond the
Stick War Legacy เอ้ย
beyond the strangers, just keep living it out.
ออเทอร์ แท็ก เอ่อโหลดเกมไหนดีวะ เกมไหนดีวะ นารูโตะกับ อะไรไม่รู้มา โอเคเกม เกมเนี่ยนี้โหลดมาแล้วโอ้ย โอ้ย ผมจะไปตัดต่อดูนะ ไม่รู้จะถูกว่าจะได้ไหม เชี่ยอะไรนี่ ฮะ โอ้เกม ไปอ่ะ กูไม่เอา โอ้ย เกมดี เออ
D J Jono with the hottest mixes.
Dead on. Tambourine's great too.
D J Jono.
Stick War Legacy
D J Jono with the hottest mixes.
Dead on. Tambourine's great too.
D J Jono.
พอแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพับอีแรกนะครับ เย้เย้ ฮ่า วันนี้ผมจะมา โหลดกีตาร์ เย้
โอ้ย โอ้ยกลับมาแล้ว เมื่อกี้เสียงแปลกไปหน่อยนะ ไม่ต้องคิดมาก โอ้เกมดังเยอะตั้งแยะ Stick War Legacy Stick War Legacy เอ้ย Attack Attack อ่าโหลดเกมได้ดีวะ เกมได้ดีวะ นารูโตะกับสปีดอะไรไม่รู้มา โอเคเกม เกมแบบนี้โหลดมาแล้วโอ้ย โอ้ย ผมจะไปตัดต่อดูนะ ไม่รู้ว่าจะถูกว่าจะได้ไหม เชี่ยอะไรนี่ ฮะ โอเค ไปอ่ะ กูไปเอา โอ้ย เกมดี Stick War Legacy พอแค่นี้นะครับ